โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในเกมกันไปที่เรียบร้อยแล้วจะเป็นบัตนั่นเองนะครับที่ผมมาเล่นในวันนี้ สิ่งที่ผมเตรียมมาเนี่ยครับนั่นก็คืออุปกรณ์เสริมนะที่สามารถมองเห็นในพุ่มได้สิบสองวินาทีนั่นเองนะครับแล้วเครื่องมือที่ผมเตรียมเนี่ยก็คือจะใช้อุปกรณ์เสริมได้สี่ครั้งนั่นเองนะครับเรียกได้ว่ามึงเปิดแมปรัวๆนั่นเองนะ ไปเลย โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในเกมกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมจับคู่มากับอ่าสปายนั่นเองนะครับสปายไทยแลนด์นะ เปิดแมปนี่เห็นไหมเห็นละชัดเจน ดักแล้วใส่ก่อนนี่ไงเรียบร้อยครับ เปิดแมปสิบสองวินาทีนั่นเองนะครับเรียกได้เลยว่า คือผมสามารถเปิดแมปได้อีกสี่ครั้งเลยนะเออเปิดได้สี่ครั้งอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมเดินเปิดให้เลยนี่ ดู เห็นหมด นะ ภายในสิบสองวินาที คุณจะเห็นหมดทุกอย่างเลยนั่นเองนะครับ อืม คือเดินเดินหาได้เลยอ่ะ เนี่ยขนาดแต่ตอนนี้เนี่ยมันมันยังไม่มีเปิดแมปแต่ว่ามันมีข้อดีก็คือวงตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเอ่อรู้ก่อนนั่นเองนะครับ ว่าฝ่ายศัตรู อยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับนี่ก็เสร็จผม อืมนี่นี่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมถ้าไม่ตายมันเพิ่มเองอย่างเงี้ยเราก็เปิดก่อนได้เปรียบเลยอืม นะ ไม่มีคำว่าได้ปูดผมบอกเลย อืมจากนั้นผมก็มาเช็คเช็คเช็คนะว่าเขาอยู่ตรงไหน อืม เพิ่มเพิ่มถ้าไม่ตาย นั่นเองนะครับ แล้วก็เปิดก่อนได้เปรียบเลยอืม <laughs> เรียบร้อยครับไม่ได้ยากอะไรเลยนะ เออเปิดแมปได้สี่รอบนะ เรียกได้เลยว่ามันแน่นอน โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันเลยดีกว่านะครับรอบนี้เนี่ยผมมากับคนอื่นนะ คือเขาอยู่ในการต่อสู้ยังเล่นไม่จบ เออคือคือดูอะไรอยู่ไม่รู้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อืมแต่ที่รู้มันยังไม่จบอ่ะ นี่ไง เปิดแมปครับเห็นหมดเลยนะ เห็นหมดก็ใส่ก่อนอืม ก็เปิดก่อนเลยดิเฮ้ยเอาดิอ่ะ มีคนติดตามสองคนนะ ใน TikTok ก็ไม่เลวนะโอเคเปิดอีกครับนี่ไงใส่อีกครับเรียบร้อย <laughs> เปิดแมปได้รัวๆผมบอกเลยว่าเปิดแมปสี่ครั้งนะครับคุณผู้ชม เรียกได้เลยว่าเพลินแน่นอนนะ อืม เปิดแมปอีก นี่ไง กดไป โดดใส่เลย โอ้โห มันหลบว่ะ มันหลบว่ะ เฮ้ย โอเค ถือว่ามึงเอาตัวรอดไปได้ <laughs> โอเคครับ ผมเพิ่ม เพิ่ม เพิ่มทำให้ตาย อืม ถ้าได้ทำให้ตายเพิ่มไม่ได้เองนะ เนี่ยคือข้อดีนะที่สามารถทำให้เราเนี่ยรู้ก่อนว่าศัตรูเนี่ยจะจะโผล่มาตอนไหนนั่นเองนะครับ นี่เป็นข้อดีข้อหนึ่งของตัวของบัสเลยนั่นเองนะ แต่ว่าไอตัวพวกนี้ไม่น่าเอาเท่าไหร่นะ โอเค หาคนก่อน เปิดแมป เปิดแมปอันสุดท้าย โดดใส่เลยด้วย แม่งไม่โดน มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ โอเค แต่ไม่เป็นไร ในเมื่อเปิดแมปเราหมดนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร มันยังมีการ เพิ่มถ้าไม่ตายอยู่นั่นเองนะครับ อืม เรียบร้อย มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอ ฮะ อืม กูไม่โดนนะ โหเสียดายว่ะ แต่ไม่เป็นไรผมกันให้ นี่ไง มึงจะไปไหน มึงจะไปไหนฮะ <laughs> เซตนี้ไปเล่นได้เลยนะครับ เนี่ย เล่นด่านเนี้ย คือบอกเลยว่าคุณสามารถเปิดแมตช์ได้รัวๆนะ รัวๆเหมือนผมนี่แหละ อืม เรียกได้เลยว่า โอกาสที่คุณจะตายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อย แล้วก็สามารถทำให้ ฝ่ายศัตรูเนี่ย ไม่กล้าเล่นได้ด้วย แถมเรายังมีสิทธิ์เปิดก่อนได้ด้วยนั่นเองนะครับ อ่า นี่แหละข้อดี อืม ต้องเดินไปเร็วๆ เอ้ย เจอละ เจอละ อยู่ตรงนี้ ตรุดตรุดตรุดเลยตรุดเลยตรุดเลย อืม คือถ้าอยู่อย่างเงี้ยไม่รอด นะ เพื่อนก็เดินไวมาก เดินไวแบบไม่รอกันเลย เฮ้ย เอ็งอะไร <laughs> เห็น เห็นนะ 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 เปิดแมปปุ๊บก็เห็นหมดแหละ <laughs> เรียบร้อย หมดตี้หมดดง <laughs> ขอโทษทีเพื่อน กูไม่แบ่งมึงเลยเหรอ <laughs> โอเค เดี๋ยวผม หาก่อนว่าอ๋อ อยู่ตรงนู้น โอเค เดี๋ยวเปิดแมปให้ นี่ เปิดแมปแล้วก็เพิ่มทำให้ตายครับ ยังไงอ่ะแน่แน่มีหนี มีหนี เอ็งจะหนีไปไหนก่อนฮัลโหล ทำให้ตายกูเต็มแล้ว มึงโดนทีนี้ <laughs> ง่ายเลย ง่ายเลย นี่ไง โอ้มันหลบได้ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วไง <laughs> อืม ชิบหายแล้ว อุปกรณ์เสริมหมดนะ แต่ไม่เป็นไรนะ มันยังเหลือการเพิ่ม เพิ่ม เพิ่มทำให้ตายอยู่ ยังไงเราก็น่าจะได้สวนละ ได้สวนละ เออ ตาย อืม โอเค โอเค อยู่ตรงนี้ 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 <laughs> รู้หมดแหละตอนนี้ เรียบร้อย <laughs> แปดตัวไอ้เหี้ย อีกคนไม่ได้อะไรเลย <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมเป็นยังไง ผมก็บอกเลยว่าไม่ได้แย่นะ แล้วเป็นตัวที่มีสิทธิ์เปิดก่อนด้วยนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นี่ของที่ผมเตรียมให้นะ เป็นแว่นตาเอ็กซเรย์นั่นเองนะครับ สามารถเปิดแมปได้ สิบสอง วินาทีเลยนะครับผมนานมากนะครับ คุณสามารถเดิน เดิน เดินได้เรื่อยๆอ่ะ เออ หา หาตำแหน่งศัตรูได้เรื่อยๆอ่ะ ภายใน สิบสอง วินาทีบอกเลยว่าขี้โกงมากนั่นเองนะครับ อ่ะ ส่วนชิ้นต่อไปเป็นเครื่องมือนั่นเองนะครับ ชิ้นแรกเลยนะครับ เป็นชาร์จอุปกรณ์เสริมนะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมชุด super rare สามารถทำให้อุปกรณ์เสริมอันเนี้ย ใช้ได้ สี่ ครั้งนั่นเองนะครับ เรียกได้เลยว่ามีประโยชน์มาก อันต่อไปนะครับ เป็นตาแม่นคมกริบ อืม อันเนี้ยก็ถือว่าไม่เลวเลยนั่นเองนะครับ มันสามารถเพิ่มพื้นที่นั่นเองนะครับ ทำให้ผมเนี่ยเห็นก่อนศัตรูนั่นเองนะ เออ แน่นอนว่ามันมีประโยชน์แน่นอน ส่วนโล่ป้องกัน อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเอามาแซมๆไว้นั่นเองนะครับ จริงๆจะใช้อันนี้ก็ได้นะ อ่า พลังชีวิต super rare แต่ว่าอันนี้เอาไว้หนีก็ได้ อืม แต่ว่าอันนี้ผมใช้บวกเลย <laughs> โอเค ไม่เลวนะ โดยรวมแล้วก็ถือว่าไม่ธรรมดา ผมชอบมากนะสำหรับตัวนี้นะ แถมกดอุปกรณ์เสริมได้สี่ครั้งเนี่ย โอ้โห มึงเดินหาได้เลยนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้นั่นเองนะครับ